สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังเจรจากับสโมสร เอฟ ซี นะครับโคเปนเฮเกนนะครับในการดึงตัววิกเตอร์นะครับคริสเตนเซนนะครับเบกซ้ายทีมชาติเดนมาร์กอายุยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ โดยค่าตัวสนนราคาอยู่ที่ หก ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับในการเข้ามาแก้วิกฤตในแผงแนวรับนะครับของสโมสรนะครับที่มีนักเตะนะครับได้รับอาการบาดเจ็บรบกวนหลายรายนะครับเช่นนะครับเจมส์จัสตินนะครับจอห์นนี่อีเวนนะครับริคาโดนะครับเปเรล่าและก็ไบอันเบอร์ทานนะครับต่างก็ต้องเข้ารักษาในส่วนของอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับ โดยวิกเตอร์นะครับคริสเตียนเซนนะครับลงเล่นให้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนในฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับ ยี่สิบหก นัดนะครับรวมทุกรายการนะครับบวกกับ หก นัดนะครับที่ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและก็สามารถสร้างผลงานได้ค่อนข้างจะน่าประทับใจนะครับ โดยจำนวนเงิน หก ล้านปอนด์นะครับที่ทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะยื่นให้กับโคเปนเฮเกนนะครับในการดึงตัววิกเตอร์คริสเตียนเซนนะครับน่า